สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆคนรักปลามังกรนะครับ สำหรับวันนี้วันอังคารที่ 27 เมษายน 2564 เราก็ จะนำเพื่อนๆพี่ๆคนรักปลามังกรมาชม ปลามังกรพันธุ์ RTG Red Toy Golden นะครับ เขา กินปลาเหยื่อนะครับเขากินปลาเหยื่อ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นฝูงลูกปลาเหยื่อนะครับผม ปลาเหยื่อใน ที่นี้ก็คือลูกปลานิลนะครับไซส์ขนาดเล็กไซส์ขนาดเล็กนะครับ ปลาเหยื่อนี้นะครับสามารถ ซื้อได้จาก ตลาดสนามหลวง2หรือตาม ร้านขายอาหารปลานะครับผมจะมีขายที่สนามหลวง2นะครับปลาเหยื่อก็คือปลานิลไซส์เล็ก จะ อยู่ที่ราคาถุงละ20 บาทนะครับผม จะได้เยอะพอสมควรเลยลูกปลาเหยื่อ ถุงหนึ่งใช้ได้เกือบอาทิตย์เลยนะครับ นี่ก็ซื้อมาเมื่อวันเสาร์นะครับ ซื้อมาเมื่อวันเสาร์ วันนี้วันอังคารนะครับผมก็ ปลามังกรเราก็กินเหยื่อ กินลูกปลาเหยื่อไปหลายตัวแล้วนะครับผม ขนาดนี้ก็เหลือประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหลืออยู่10ตัวพอดีเลยนะครับ สำหรับที่เห็นอยู่นี่ก็คือปลามังกรพันธุ์ RTG นะครับผม หรือ Red Toy Golden ลักษณะลำตัวของเขาจะสวยงามมีเกล็ดที่เหลืองนะครับ เหมือนโกลเด้นเหมือนสีทองนะครับผม เหมือนสีทอง ทักทายหน่อยเขาชื่อเฮงเฮงนะครับ เขาชอบเล่นกล้องน่ารักนะครับน่ารักเห็นไหมครับเขาพูดครับเขาพูดด้วย <laughs> เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ อายุก็2 ปีกว่าแล้วนะครับเนี่ยนะครับ2 ปีกว่า บางทีเขาหิวเนี่ยเขาจะอ้าปากแบบนี้นะครับเหมือนเขาหิวนะครับ วันนี้เราคงไม่ได้ ไปหาเหยื่อมาเพิ่มเติมแล้วล่ะปกติเขาจะกินไอ้นี่ด้วยนะครับ นอกจากปลาเหยื่อแล้วเขาก็จะกิน จิ้งหรีดนะครับจิ้งหรีดเขาชอบมากเลยตอนนี้ เวลาสังเกตนะครับ เวลาที่เราให้อาหารปลามังกรนะครับ ถ้าเกิดเขายังไม่อิ่มนะครับ เขาจะวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่กับ เราเนี่ยครับ เขาจะลอยมาหาเราอยู่เรื่อยๆ เหมือนกับการขอนะครับ เหมือนกับการขอ บอกว่าฉันยังไม่อิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ เขาจะขอ เขาจะ วนเวียนอยู่กับเราส่งสัญญาณเตือนว่า หนูยังไม่อิ่มจ้ะพ่ออะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> สำหรับปลาเหยื่อนะครับ พอเราให้ไปแล้วเนี่ย มันจะ ไม่ต้อง เป็นห่วงว่า ภายในอาทิตย์นั้นน่ะ มันจะขาดอาหารนะครับ ก็คือเขาหิวเขาจะกินของเขาไปเรื่อยๆนะครับ มันก็มีข้อดีตรงนี้นะครับปลาเหยื่อ วันนี้หิวกินตัวสองตัวประมาณนี้ครับเขาไม่กินเยอะนะครับ เขาจะกินพออิ่มประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกจิ้งหรีดหรือหนอนยักษ์ที่ผมเลี้ยงนะครับ มันจะ กินจนหมดเลยนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ที่พื้นตรงนี้นะครับ จะเป็นหนอนยักษ์เห็นไหมครับ ตัวหนึ่งที่อยู่ตรงพื้นตรงนี้นะครับ ตรงพื้นตรงนี้เนี้ยนะครับ เป็นหนอนยักษ์ที่เหลือจากการให้ไปหนึ่งตัว เฮงเฮงนะครับ RTG เฮงเฮงผมตั้งชื่อเขาว่าเฮงเฮง เพื่อนๆสังเกต เกล็ดละเอียดบริเวณหางนะครับ มีความถี่ยิ่งเขาโตขึ้นนะครับ เกล็ดเขาจะมีความสวยงาม เรียงรายสวยงามชัดเจนเลยนะครับ บริเวณรอบข้าง นะครับ ขณะนี้ก็ เริ่ม ดึกดื่นแล้วนะครับ <laughs> เราก็กลับมาถึงบ้าน ก็เลย นำเสนอคลิปนี้ทิ้งท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็3 ทุ่ม 3 ทุ่มพอดีพอดีนะครับ ก็ เอา น้องเฮงเฮงมาให้เพื่อนๆรับชมกันก่อนนอนนะครับ จะได้หลับฝันดีมีโชคมีลาภนะครับ ฝันดีฝันถึงเฮงเฮงด้วยนะครับเพื่อนๆ ครีบด้านข้างเขาเวลาเขาลอยนะครับ เขาจะแหวกว่าย สายสะบัด พัดโบกนะครับ ครีบเขาก็จะกางออกสวยงามเหมือนมังกร บริเวณตรงปลายปากของเขาก็จะมีหนวดสองหนวดนะครับ เอกลักษณ์ที่คล้ายมังกรนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเขาตีโค้ง มันจะสวยงาม บริเวณปลายปากของเขาจะมีหนวดอยู่สองหนวดด้วยกัน หนวดนี้เป็นหนวดนำโชคนะครับ อย่าให้ขาดนะครับ ถ้าใครเลี้ยง มันจะเป็นสัญลักษณ์ของมังกรเลยนะครับ บริเวณตรงปลายปากเขานะครับ จะเป็นสัญลักษณ์นำโชคนะครับ ถ้าเส้นตรงคู่อย่างนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากเลยนะครับ เป็นสิริมงคล สวยงามนะครับผม ของเราก็เลี้ยงง่ายๆนะครับ ก็จะมีปั๊มออกซิเจน มีตู้กรอง มีเครื่องปั๊มน้ำนะครับ ให้ดูเครื่องปั๊มน้ำนะครับ นี่เครื่องปั๊มน้ำของเรานะครับ เครื่องปั๊มน้ำ แล้วก็จะมีสายออกซิเจนนะครับ ของเราก็จะทำถังกรองเองนะครับ ถังกรอง มีน้ำวน แล้วก็เราก็จะใส่ตะแกรงเนี่ย มีไม้รองรับ เอาง่ายๆครับ ไม่ต้องพิถีพิถันเยอะแยะนะครับ ตู้ก็ใช้ตู้ 60 นะครับ เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆ ซื้อมาก็ 5,600 นะครับ ตัวนี้ตั้งแต่ 5 นิ้ว ตอนนี้ก็ 2 ปีกว่าจะ 3 ปีแล้วนะครับ อายุ เริ่มโตเป็นหนุ่มเต็มที่แล้ว โอเคครับผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆคนรักปลามังกรด้วยนะครับ ฝาก RTG น้องเฮงเฮงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบชื่นชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮงเฮงด้วยนะครับ กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ปลามังกรด้วยจ้า มีคลิปใหม่ๆดีๆ เราจะได้ติดตามกันต่อๆนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีจ้า สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนแล้ว สวัสดีครับ ฝันถึงเฮงๆด้วยนะครับ โอเค ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงเฮงเฮงกิจการงานเจริญรุ่งเรือง มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง ทั่วหน้าทั่วตากัน สวัสดีครับ